สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ โฮสเทล hedonist นะคะ ที่เมืองเบลเกรดนะคะ ประเทศเซอร์เบีย เราอยู่ห้องรวมนะคะ มีผู้ชายอยู่3คน แล้วก็มี4เตียงนะคะ มี ล็อกเกอร์นะคะ มีผ้าม่านนะคะ ตอนนี้พวกผู้ชายออกไปเที่ยวกันนะคะ เขาจะออกไปดูเขาเรียกอะไร night life นะคะ แต่เรา ไม่ไปอ่ะ เราเป็นคนชอบเที่ยว day life <laughs> ไม่ได้ชอบเที่ยว night life นะคะ แต่เมื่อกี้ก็แบบ ทำอาหารกินแล้วก็กินเบียร์ไป2กระป๋องละ อันนี้ก็กลุ่มๆก็เลยขึ้นมา อัดวิดีโอนะคะ วันนี้จะคุยกันเรื่องอะไรดี วันนี้จะคุยกันเรื่อง ผีหลอก <laughs> คุยกันเรื่องประสบการณ์ของ เรื่องแปลกๆนะคะ ตอนที่เรา เดินทางเนาะ อยากฟังกันไหม
Audio Jungle. Audio Jungle.
จริงๆอ่ะ เราเดินทางบ่อยอยู่แล้วเนาะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรละ เพราะว่าลักษณะของตัวงานเนี่ยต้องเดินทางบ่อยมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปนอนโรงแรมแบบ ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง ในประเทศไทยนี่น่าจะไปทุกภาคแล้วมั้ง แล้วก็ในต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ ถามว่าเป็นคนกลัวผีไหม ส่วนตัวเป็นคนไม่กลัวผีนะ แต่เชื่อว่ามีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรพวกเนี้ย มาก่อนนะคะ อย่างไปโรงแรมบางที่ที่บอกว่าผีดุมากๆอย่างเงี้ย เช่นโรงแรมจำปาสัก ที่ ลาวใต้อะค่ะ ก็ เพื่อนร่วมห้องก็เจออะไรเงี้ย คนอื่นก็เจอ แต่ว่าเราไม่เจอนะคะ อย่างไปโรงแรมที่แคนาดาเงี้ย ไปปราสาท เมืองแบมนะคะ ที่แคนาดาเงี้ย คนก็เจอนะคะ เพื่อนที่ไปในกลุ่มก็เจอ แต่เราไม่เจอนะคะ ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องพวกนี้แต่ว่าไม่ได้ลบหลู่นะ แล้วก็แบบ ก็นอนก็ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็ไปนอนในที่ที่เป็นบ้านเก่า เป็น โรงแรมเก่าๆเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงก่อนที่เราจะเข้ามาพักอาศัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้จากประสบการณ์การเดินทางตลอด 3 เดือนที่ผ่านมาค่ะ มีอยู่2ครั้ง นะคะ ที่รู้สึก ว่าโดนละอะไรอย่างเงี้ย ทั้งสองครั้งเนี่ยอยู่ที่รัสเซียนะคะ ไม่เจอที่ยุโรปนะคะ ครั้งแรกเนี่ยเจอที่ คราสโนยัสนะคะ คราสโนยัสที่รัสเซีย ตอนนั้นเราไปพักที่โฮสเทลนะคะ โฮสเทลก็เป็นตึกเก่าๆนะคะ แล้วก็มา renovate เนาะ เรานอนห้องเดี่ยว ห้องแบบ ห้องเป็นโฮสเทลห้องเดี่ยว แล้วก็ใช้ห้องน้ำนะคะ เป็นเตียงเล็กๆเนาะ เราก็นอนนะคะ ตอนนั้นก็เข้าใจว่าแบบเหนื่อยมากเลยขับรถมาแบบ เกือบ8 ชั่วโมงอะ่ะ จากตูรุนนะคะ แล้วก็เหนื่อยมาก เจอฝนเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะจอดจะถึงโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหนื่อยมากนี่ก็อาบน้ำก็ ทานข้าวอะไรเสร็จเงี้ยก็นอนนะคะ จังหวะที่จะเคลิ้มเคลิ้มหลับอะค่ะกำลังหลับเนี่ย คือยังรู้สึกตัวอยู่นะ แต่ว่ากำลังจะหลับเนี่ย เหมือนมีคน มาคุยอะข้างๆหูอะค่ะ เป็นภาษารัสเซียนะคะ คุยเป็นเสียงผู้หญิงนะคะ คุยคุยแบบ เหมือนกระซิบอะไรสักอย่างอะ คือใกล้มาก ใกล้แบบ ใกล้แบบ ใกล้อย่างเงี้ยเลยอะแล้วก็กระซิบจุ๊บซิบจุ๊บซิบอย่างเงี้ยกระซิบกระซิบเป็นภาษารัสเซียนะคะ ตอนนั้นแบบ ถ้าถามว่ากลัวไหมไม่ได้รู้สึกกลัวนะ แต่รู้สึก รำคาญอะก็เลย บอกไว้ว่าแบบ เฮ้ยไปไกลๆจะนอนอะไรเงี้ย จำไม่ได้ว่าพูดออกไปหรือว่าแค่คิด นะคะ จากนั้นก็หลับไปเลย นะคะ เพราะว่า คือมันเหนื่อยไงรู้สึกว่าอะไรจะมาอะไรกันตอนนี้อะไรเงี้ย นะอันนั้นครั้งแรกนะคะ ครั้งที่สองที่เคเมโรโวนะคะ เคเมโรโวเนี่ยเราไปพักที่หอพักนักศึกษานะคะ ของมหาวิทยาลัยนะคะ ที่เป็นหอพักที่ค่อนข้างเก่านะคะแล้วมันมีอยู่ประมาณ5ชั้นเราอยู่ชั้น5เลยนะคะ หอพักเนี่ยเก่ามาก แล้วก็ เวลาที่เราเดินนะคะมันจะมีเสียงดังออดแอดออดแอดอะไรอย่างเงี้ย ในห้องน้องห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยดูเก่าดูมืดดู dark ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทีนี้เราก็พัก ที่เคเมโรโวเราพักห้องเดี่ยวนะเป็นห้องสูตรด้วยซ้ำนะคะ ห้องสูตรก็คือมีห้องข้างนอกแล้วก็มีห้องนอนแยกเข้าไปข้างในอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เหมือนกันแหละ ก็เราก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ แล้วก็นอนนะคะ พอเรานอนเนี่ย กำลังจะหลับอะเคลิ้มๆจะหลับเนี่ย ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเดินอยู่ ในห้องอะค่ะ มันเอ็ดอาร์เอ็ดอาร์อะไรเงี้ย คือมันได้ยินเสียงอะ ตอนนั้นคิดเดี๋ยวนะเฮ้ยเราล็อกประตูเรียบร้อยหรือยัง เราล็อกประตูแน่นหนาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ล็อกประตูแน่นหนานะทั้งสองชั้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่มีคนเดินเข้ามาแบบ เดินจากข้างนอกข้างนอกข้างนอกห้องอะค่ะ ข้างนอกคือเหมือนกับว่ามันเป็นห้องสูตรอะเนาะห้องรับแขก แล้วก็เข้ามาข้างในอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ มาเดินไปเดินมาอยู่ในห้องอะ เราก็แบบ อะไรเงี้ย แต่เราไม่ได้ลืมตามองนะเรา คือเราไม่ได้ แบบกลัวมากๆอะไรขนาดนั้นอะแต่เราก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้กลัวอะไรจะลืมตามองเลย <laughs> คือก็นอนไปแล้วก็แบบสวดมนต์ไปอะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกเข้าใจอะว่าแบบเป็นคนด้วยซ้ำว่าเฮ้ย มีคนเข้ามาในห้องเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่แบบ มันจะเข้ามาทั้งสองชั้นเลยเหรออะไรเงี้ยเราก็ล็อกแน่นหนาทั้งสองชั้นเลยนะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่คนนะคะแต่ว่าก็คง มาเยี่ยมอะไรเงี้ยเราก็แบบสวดมนต์ไปแล้วก็หลับไปนะคะ นั่นก็เป็นประสบการณ์แค่2ครั้งนะคะที่เจอ เหตุการณ์ที่ จริงๆเราไม่ได้อยากเจอเนาะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันอาจจะเกิดจากที่เราเหนื่อยเกินไปก็ได้ไหมแล้ว เกิด ประสาทหลอนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ว่าที่อื่นไม่เป็นนะเป็นแค่2ที่นะคะที่ยุโรปที่มานอนที่ ตึกเก่าๆที่ ลูบิจาน่าที่สโลเวเนียก็ไม่เจอทีแรกคิดว่าน่าจะเจอนะเพราะว่าเก่ามากตึกเก่ามากอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เจอนะคะ จริงๆก็ไม่อยากเจอนะ <laughs> เดินทางคนเดียวเนาะแล้วก็แบบ เหนื่อยก็เหนื่อยอะไรเงี้ยอยากนอนให้สนิท นะคะไม่ได้อยากนอนแล้วก็ผวงผวาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ มาแชร์ให้ฟังเนาะว่า เพื่อนๆนะคะมีประสบการณ์การเดินทางไป ค้างอ้างแรมที่อื่นแล้วเจอเรื่องแบบนี้บ้างไหมนะแล้วก็เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างกลัวไหมไม่กลัวไหมจัดการยังไง ก็แชร์ได้ที่ใต้คลิปนะคะเนาะมาคุยกันนะคะส่วนของเราเนี่ย เราคิดว่าเราไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องพวกนี้แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะ นั่งสมาธิบ่อยนะคะเจริญสติด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ไม่ได้กลัวมากแต่ไม่อยากเจอนะไม่ได้ลบหลู่อะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าแบบเวลาที่เราได้ยินอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเราก็จะ ยังมีสติในคิดว่าแบบ เอ้ยเราล็อกประตูหรือยัง เรา ทำตรงนั้นตรงนี้ได้ดีหรือยังใครเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้คิดแบบ เฮ้ยพี่ผีมาหลอกเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะมีสติแล้วก็คิดว่าเอ๊ะ ประตูเราล็อกหรือเปล่า เราล็อกดีหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นเนาะก็ ถือว่ามาเล่าให้กันฟังนะคะส่วนถ้าใครมีประสบการณ์หรือมีเรื่องเล่าอะไรสนุกๆแบบนี้ก็แชร์ได้ใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีค่ะ